สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน ผมนายวินิต ปู่วงศ์เลขานุการพรรคสังคมประชาธิปไตยไทย ลำดับที่ 3 สาขาภาคกลางจังหวัดชลบุรี วันนี้ก็จะมาชวนคิดชวนคุยเรื่องการเมืองเช่นเดิม วันนี้ประเด็นแรกตามต่อโครงการ 4 เมกะโปรเจกต์ใหญ่ของรัฐบาล ซึ่ง ถ้า 4 โครงการนี้เกิดขึ้นได้ จะสร้างความเสียหายอย่างมหาศาล ให้กับ ประเทศชาติ สำหรับ 4 โครงการเมกะโปรเจกต์ ขนาดใหญ่ของรัฐบาลนั้น มี 1 โครงการ เติมเงิน 10,000 บาทผ่านระบบดิจิตอลวอลเล็ต 2 โครงการ บ่อนคาสิโนถูกกฎหมายหรือบ่อนการพนันถูกกฎหมาย 3 โครงการแลนด์บริดจ์ระนองชุมพร ซึ่งแถมที่ดินให้นายทุน 300,000 ไร่เช่า 99 ปี 4 โครงการให้เช่า ที่อยู่อาศัยและคอนโด 75% และเช่าที่ดิน 99 ปี นำเรียนพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยอย่างนี้นะครับว่า สำหรับ โครงการดิจิตอลวอลเล็ตนั้น เราพูด เรา คุยเราแลกเปลี่ยนกันมา หลายคลิปหลายคอมเมนต์ เข้าใจนะครับว่าการ ทำมาหากินยุคนี้ ยุคภาวะเงินฝืดและภาวะเงินเฟ้อมาบรรจบพบกันนั้น มันลำบาก พ่อค้าแม่ขายขายของก็ยาก คนตกงานก็เยอะโรงงานปิดตัวย้ายฐานการผลิตก็ หลายโรงงาน แต่นำเรียนพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยอย่างนี้นะครับว่า ถ้ารัฐบาลจะช่วย ประชาชนคนไทยจริงๆทำไมไม่แจกเป็นเงินบาทครับ ทำไมต้องแจกเป็นเงินดิจิตอลครับ ถ้าแจกเป็นเงินบาท 450,000 ล้านถึง 500,000 ล้านนี่ พ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนได้ 10,000 บาทต่อคนเต็มๆนั้น มันก็ช่วยได้บ้างครับ ไหนๆก็จะติดหนี้ชั่วลูกชั่วหลาน แต่ ถ้าเป็น เติมเงิน 10,000 บาทผ่านดิจิตอลวอลเล็ตนั้นผมย้ำมาหลายคลิปว่า จะได้แค่ของ ไม่ได้เงินครับ เพราะโครงการเติมเงิน 10,000 บาทผ่านดิจิตอลวอลเล็ตนั้น มันซื้อได้เฉพาะของครับ ของที่เขากำหนดให้เราซื้อ และสินค้าอุปโภคบริโภคที่เขากำหนดให้เราซื้อนั้น เจ้าสัวไม่กี่เจ้าครับเป็นผู้ผลิตและผูกขาด ราคาต้นทุนของที่แท้จริง สมมุติว่าลงทุนมีเงิน100 บาท เงินทุน100 บาทราคาของพร้อมกำไร35 บาทเองครับ อีก65 บาทเข้ามือ เข้ากระเป๋าใครครับกระเป๋านายทุนใช่ไหมครับ เอาเงินดิจิตอลไปแลกเป็นของ ประชาชนได้ของมา ร้านค้า เอาเงินดิจิตอลไปแลกเป็นเงินบาท นี่เป็นเหตุเป็นผลว่า ทำไม เราจึงไม่ควร ที่จะต้อง รับเป็นเงินดิจิตอลวอลเล็ต ต้องเป็นพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยอย่างนี้นะครับว่าการที่เรา ได้เป็นเงินบาทคนละ 10,000 บาท เต็มๆนั้น สามารถเอาไปจับจ่ายใช้สอย ชีวิตประจำวันได้ เช่น ค่าเทอมลูก เติมน้ำมันรถไถ จ่ายค่าไฟ จ่ายค่าแก๊ส ซื้อสินค้า ใน ชุมชน เกิดการหมุนเวียนทางเศรษฐกิจ นี่เขาถึงเรียกว่าได้ประโยชน์เต็มๆครับ แต่ถ้าเป็นรูปแบบเงินดิจิตอลนั้น เราได้แค่ของครับ และสินค้าอุปโภคบริโภคที่ผูกขาดนั้นคือเจ้าสัวครับ แล้วมันกระตุ้นเศรษฐกิจยังไงครับ ประเด็นต่อมาโครงการ บ่อนการพนันถูกกฎหมาย ซึ่งตามหัวเมืองใหญ่นั้น นักโทษชายเด็ดขาดทักษิณชินวัตร ไปดูหลายที่ครับภูเก็ต เชียงใหม่ โคราช ชลบุรีระยอง และอีกหลายที่ประมาณ10แห่งครับที่จะเปิดบ่อน การทำมาหากินยากลำบากอยู่แล้ว ยังจะเปิดบ่อนให้คนเข้าไปเล่นการพนันอีกครับ พอติดการพนันก็เอาทรัพย์สินที่ไร่ที่นา ที่บ้านไปจำนำเพื่อไปเล่นการพนัน แล้วใครรวยครับเจ้ามือครับ และเป็นแหล่งฟอกเงินชั้นดีด้วย เงินผิดกฎหมาย เอาไปฟอกเงินในบ่อน ประเทศไทยเป็นเมืองพุทธครับ ไม่ควรอย่างยิ่งครับ ถึงแม้ว่ารัฐบาลจะอ้างว่าประเทศเพื่อนบ้านกระทำกัมพูชาเวียดนาม แล้วก็เอาเงินบ่อนมาพัฒนาประเทศได้ไหมครับ ไม่มีครับ มีแต่เป็นแหล่งฟอกเงิน เพราะฉะนั้น ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทย ผู้เป็นเจ้าของประเทศ ร่วมกันพิจารณา ต่อต้าน ในประเด็นนี้ด้วยครับ เรื่องโครงการแลนด์บริดจ์ระนองชุมพรท่าเรือน้ำลึกจากอ่าวไทย ข้ามมา ทะเลอันดามัน มหาสมุทรสองฝั่ง นำเรียนพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยอย่างนี้นะครับว่า ถ้าเป็นโครงการ ที่ทำให้พี่น้องชาวใต้ มีงานทำมีความเจริญนั้นไม่ขัดข้องครับแต่จำเป็นด้วยเหรอครับ ที่จะต้องยกที่ดินให้นายทุน 300,000 ไร่ เช่า99 ปี ทำไมไม่จัดสรรที่ดินให้พ่อแม่พี่น้อง ประชาชนคนใต้ ได้นำที่ดินเหล่านั้นมาเป็นที่ทำกิน มาเป็นที่ประกอบการค้าการขาย สองฝั่งทาง ถ้าจะเดินหน้าโครงการแลนด์บริดจ์ทำไมยกให้นายทุนครับ แล้วพี่น้องประชาชนคนไทยตาดำๆพี่น้องชาวใต้จะเอาเงินที่ไหนไปเช่าครับ ทำไมต้องยกให้นายทุนครับเช่า99 ปีครับ ทำไมไม่พัฒนา ให้พี่น้องในชุมชนต่างๆสองฟากฝั่งทาง ที่จะสร้างรถไฟ รางคู่เพื่อขนส่งตู้คอนเทนเนอร์ สร้างทางด่วน สองฝั่งทางพี่น้องชาวใต้จะได้มีที่ทำกินลืมตาอ้าปากได้ ทำไมต้องยกให้นายทุน 300,000 ไร่ครับ อีกโครงการหนึ่งซึ่งเราคุยกันมา หลายคลิปแล้ว เช่าคอนโด ได้ 70% 75% เช่าที่ดิน99ปี ในขณะนี้คนจีน ก็แทบจะเต็มประเทศไทยอยู่แล้วครับ เศรษฐีพม่าหนีมาซื้อคอนโดที่ไทย แล้วนี่จะยกคอนโดให้ต่างชาติทั้งหมด 70% เป็นคนต่างชาติแล้วคนไทยจะกล้าไปอยู่หรือครับ มันก็เหมือนขายอสังหาริมทรัพย์ให้ ต่างชาติมาซื้อสิทธิ์ขาด ทั้งที่คนไทย หลายล้านคนยังไม่มีที่จะอยู่ครับ ทำไมไม่สร้างที่อยู่อาศัยราคาถูก จัดสรร ให้คนไทยเช่าในราคาถูกๆให้คนที่ไร้บ้านมีที่อยู่อาศัยกันทุกคนก่อน ค่อยให้ต่างชาติมาเช่า ได้เช่าที่ดิน99 ปี2ชั่วอายุคนครับ นี่จะยกที่ดินประเทศไทย ให้ต่างชาติเลยใช่ไหมครับ ทั้งที่คนไทยไม่มีที่ทำกินหลายล้านคนครับ นี่เป็น4โครงการเมกะโปรเจกต์ใหญ่ ที่ พ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทย เราเป็นเจ้าของประเทศไม่ว่าพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทย จะชอบนักการเมืองคนใด จะชอบพรรคไหนเคยเลือกพรรคไหนมา เวลาที่จะต้องใช้หนี้โครงการดิจิตอลวอลเล็ต รวมเบ็ดเสร็จพัฒนา ระบบด้วยประมาณ600,000 ล้าน บวกดอกเบี้ย 1.8 ล้านล้านลูกหลานใช้หนี้30 ปีครับ เวลาใช้หนี้เขาไม่ได้เลือกนะครับว่าท่านอยู่พรรคไหน ชอบคนไหนอยู่สีไหนซึ่งเป็นตรรกะที่นักการเมืองแบ่งแยกประชาชน เราทุกคนร่วมกันใช้หนี้ครับ แล้วภาวะอย่างนี้ สงคราม ใหญ่ก็ใกล้เข้ามาทุกทีนั้น เราจะเอาเครดิตไหนไปกู้ เงินครับถ้าเกิดสงครามโลกขึ้นมาประชาชน เศรษฐกิจฝืดเคืองส่งออกก็ไม่ได้นักท่องเที่ยวก็ไม่มา แล้วจะทำอย่างไรครับ นี่กู้เงินมาแจกนี่ แจกคือหมดเลยนะครับไม่ใช่กู้เงินมาสร้างต่อ ถ้าเงินต่อเงินเงินมาต่อเงินนั้นมันยังเหลือเงินครับ แต่กู้มาแจกแล้วหมดเลยครับ เพราะฉะนั้นก็ให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทย ช่วยกันส่งเสียงทางโลกโซเชียล4เมกะโปรเจกต์ใหญ่นี้เราไม่ต้องการครับ ถ้าปล่อยให้4เมกะโปรเจกต์โครงการของรัฐบาลเพื่อไทยคิด เพื่อไทยทำนี้ประเทศจะถึงคราวล่มสลายครับ อีกประเด็นหนึ่ง ต้องย้ำเตือนกันครับ ในหลายประเทศประกาศยกเลิก ให้ประชาชนตัวเองเดินทางเข้าเลบานอนเดินทางเข้าอิสราเอลเดินทางไปอิหร่าน เพราะนั้นย้ำเตือนพี่น้องผู้ใช้แรงงานที่ไปใช้แรงงานในประเทศอิสราเอล ตอนนี้ 7,000 กว่าคนครับ ขอให้อยู่ในที่หลบภัย และหาที่ปลอดภัยหลบเพราะ ข่าวกอง หลายประเทศตรงกันพรุ่งนี้อิหร่าน จะให้ ตัวแทนที่ตัวเองสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นกลุ่มฮิสบอลเลาะห์ กบฏฮูตีกลุ่มติดอาวุธในซีเรีย กลุ่มฮามาส เปิดปฏิบัติการโจมตีทุกทิศทางเข้าสู่อิสราเอล สหรัฐเองส่งเรือกองเรือรบ ส่งนาวิกโยธิน 4,000 นาย ส่งเครื่องบินหลายร้อยลำครับ เข้าสู่ทะเลเมดิเตอร์เรเนียน เพื่อจะช่วยอิสราเอลป้องกันประเทศ อิหร่าน จะเปิดปฏิบัติการโจมตี สนับสนุนกลุ่มติดอาวุธที่ตัวเอง สนับสนุนไว้ที่ผมกล่าวมาแล้ว ซึ่งตอนนี้อิสราเอลทุกพื้นที่ไม่มีที่ปลอดภัยครับ พรุ่งนี้ จะเปิดปฏิบัติการอย่างเต็มรูปแบบเพื่อโจมตีอิสราเอลทุกทิศทุกทาง สงครามใหญ่ใกล้เข้ามาครับ วันนี้สำนักข่าวกอง ฝั่งตะวันตกได้ ชี้แจงข้อมูลตรงกันว่ารัสเซีย ได้ส่งฝูงบินสนับสนุนอิหร่าน เพื่อโจมตีอิสราเอล ยักษ์ใหญ่สหรัฐกับรัสเซียใกล้เผชิญหน้าเต็มทีโดยเริ่มที่สมรภูมิ ตะวันออกกลาง นี่เป็นเรื่องที่ สำคัญ และต้องเตรียมตัวรับครับ ถ้าเกิดสงครามใหญ่เต็มรูปแบบ อิหร่านปิดช่องแคบฮอร์มุซ น้ำมัน ในตลาดโลกหายไป 20% เตรียมตัวรับมือวิกฤตเศรษฐกิจครั้งใหญ่ครับ ราคาน้ำมันดีเซลในประเทศไทยอาจจะพุ่งถึง ลิตรละ 40 บาทขึ้นไป ราคาดีเซล น้ำมันดีเซลราคาแก๊ส ซึ่งเป็นแก๊สเป็นปัจจัยหลักในการผลิตไฟฟ้า น้ำมันดีเซลเป็นปัจจัยหลักในการขนส่งสินค้านั่นหมายถึงสินค้าอุปโภคบริโภค ทุกอย่างจัดปรับตัวขึ้น เป็นเท่าตัวครับยุคข้าวยากหมากแพงกำลังจะมาถึง สิ่งหนึ่งที่ควรระมัดระวัง ประมาณ 2-3 อาทิตย์ที่ผ่านมา มีอยู่เหตุการณ์วันหนึ่งคือ อินเทอร์เน็ตล่มทั่วโลก ทำธุรกรรมทางการเงินไม่ได้สายการบินหยุดบิน ไปวันหนึ่งถึง2 วัน เหตุการณ์นี้กำลังจะเกิดขึ้นอีก เพราะรัสเซีย สร้างระบบสุริยะเทียมได้สำเร็จ จะก่อกวนระบบ ดาวเทียมอินเทอร์เน็ต ของโลกมหาอำนาจอย่างสหรัฐ อย่างนาโต้เพื่อรบกวนการสั่งการ ความแม่นยำของการยิงขีปนาวุธและการบังคับบัญชา ในทางไกล จะกระทบ การรบในครั้งนี้และจะกระทบการเงินทั่วโลกเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นมา ระบบการเงินโลกจะ ร่ม คนที่มีเงินในบัญชีธนาคารจะ สแกนใช้จ่ายเงินไม่ได้เพราะฉะนั้น ย้ำเตือนพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนให้ติดตามสถานการณ์ความขัดแย้งด้านภูมิรัฐศาสตร์โดยเฉพาะตะวันออกกลางอย่างใกล้ชิด ถ้าเกิดสงครามเต็มรูปแบบให้ทุกคนถอนเงินสดมาเก็บไว้พอใช้จ่ายนะครับ เพราะถ้าระบบอินเทอร์เน็ตล่ม เราจะไม่มีเงินจับจ่ายใช้สอยเพราะระบบสแกน ระบบการเงินผ่านระบบ ออนไลน์นั้นจะใช้การไม่ได้ครับ เพราะฉะนั้นเหตุการณ์นี้ก็ ต้องติดตามและจับตาเพราะจะกระทบถึง คนไทยประเทศไทยอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้วันนี้ผมมาชวนคิดชวนคุยเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ